สวัสดีครับทุกคนนี่ก็จะเป็น Beauty Blogger กับ Jerit and Camentra
Yes.
Yeah.
โอ้แกะไม่ออก
อืมน่าซึ้งเลย
แกะไม่ออก มันไกลไหม
ใช่มาเราก่อน
ได้ได้ของเราอยู่นี่ อ๋อแล้วดูถอดแว่นก่อนนะจ๊ะ
อุ้ย ปังเวอร์
แล้วเราทำหน้าไงวะ
มันทำอะไรเนี่ยมันอุ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
จะไปแปะ
อุ้ยมันหยุด
หยุดขาละ
น้ำมันเยอะ
หยุดสิขาเรา
แกะยากจัง
ไม่ใช่โอมเป็นบอส
ทำไมน้องเขาให้อย่างนี้มา
เห็นหน้าเราไม่ใส
ใครให้มา
น้องบิ๊กตาว ยาย ให้มันตลกจัง แปลกๆนะ
อุ้ยชอบ
ข้าวโพดมันทำแบบนี้จริงเหรอ
โอ๊ย
แปลกๆอ่ะเนี่ย
ชอบวันเนี้ย มันต้องลอกข้างหน้าข้างหน้าออกด้วยหรือเปล่า
เอาเหรอ
ข้าวโพดมันทำแบบนี้จริงเหรอ
มันต้องเอาแผ่นพลาสติกอันนี้ออกปะ อ๋อ
แปลก
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยขอบคุณมาก
ปลากระป๋องหรือเปล่า
โอมาโลเขียนเดี๋ยวนี้
ปินฝากถือแบบนึงได้ไหม
โอมสนใจไหม
โอมเอาไหม
ๆอืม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  มันโดนออกเรา
มันโดนปากอ่ะ ขยับขึ้นไปไหมมันดูแบบ
อ่า กล้องเห็นไหมอ่ะ beauty blogger
โอมจะอ่านหนังสือไหม
โอ้มา ไม่น่าไม่น่าได้อ่าน
โอเคอยู่นี่ไหมล่ะคนเดียวดีนะ โอเค
เดี๋ยวนะจะให้อยู่ยันปีไหน
อุ้ยขอโทษ ขอโทษขอโทษ
โอ้ย ไม่ไม่ไม่กี่ทุ่มก็น่าจะนอนกันแล้วแหละ
ตอนแรกจะหา เห็นดูในไลน์ดูในโน้ตอะของปุงปิงก็แบบในเซเว่นอะไรของปุงปิงดีอะ
แปลกๆแล้ว
อันนี้ก็น่ารักเป็นสีชมพู
แล้วก็แบบเอ้ยเดินดูเดินดูเจอไอ้เขาเรียก
พรุ่งนี้หน้า
ต้อง
ว่าอะไรอะ
ใสแน่
ทำตรงตาหน่อยไหมแบบ
ไม่ได้อะจำมันจำไม่ได้
อุ้ยพรุ่งนี้นาโน
สนุกอะชอบอะฮะ
ใช่มันใช่มันแบบเชิงแบบเอาซีเรียลธัญพืชอะ
ต้องทำตรงนี้ขยับเข้าไปหน่อยไหม
อะไรหรอ
อ๋อกราโนล่า
อ๋อ ว่า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
ตา
เข้าไป
อ่า
นาโนจะปิดแล้ว
มันเป็นรูอะ
เคยใช้กังหมกเลยเหรอ
เคยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ชอบ
เคย
รู้สึกมันแบบ
มันแบบมันไม่พอดีหน้าเราอะ
เออมันแปลกๆแต่เวลา มาร์กแล้วเหมือนผี
อ๋อรู้สึกเข้าตาเราอะมีทิชชู่ไหม ที่อ้ายแสบอีกกับบ้านทิชชู่ฮะแสบแสบ
อมนั่ง อุ้ยอมเขียน friendship ยัง friendship ของเราอยู่ไหน
ใครอีกอะเอา
อ๋อมันแสบอ่ะ
ก่อนนะเล็บเท้าทันอุ๊ย
นี่
อุ๊ยสีเหลืองม่วงสีประจำโรงเรียนเลย
แสบมาก แสบปะ แปลกๆอ่ะ
รู้สึกยังไง
เด็กจะเอาค่ายสอนตอนนี้ทำอะไร
เดินมา
มา อ๋อ
อืมสรุปอันนี้ปากกาใบเหรอ
อ้าวน้องไม่ได้มาหน้าเหมือนพี่หรอก
ห้องสวยจัง
น้องบอกพี่ทำคนเดียวปะเนี่ย ไหนน้องเราจะทำพร้อมพี่นะพรุ่งนี้จะหน้าใบไปด้วยกัน นั่นน่ะนั่นแหละแค่มาหน้าน้องอ่ะ
นี่ไงหน้าใบหน้าใบ
แปลกๆละ
เออครูอยู่ห้องไหนอะ
เขาจะคิดว่าเราบ้าไหมอ๋ออยู่อยู่กันอยู่ข้าง
เออ
ไม่ตกใจเลยเหรอ
โอ้ยเดือนนี่ก่อนเลย เราเรียนมันมองไม่ไหว
จริงฟังยังไง
มาพี่พลอยจะถึงตีหนึ่งแล้ว อันนี้เราว่าใครอ่ะ เราก็ไม่กล้ากินก็คือ
เขาต้มมาให้เหรอ
เออมันแกะพลอยแล้วอ่ะแล้วมันอยู่ในห้อง
อาจจะเป็นแบบไม่มีฟอยล์หรือเปล่า
ทำไมทุกคนดูมี
มกมักหน้าแบบกลัวว่าคนจะตกใจ
ทำไงต่อดี โอเคครับก่อนตอนนี้
ไม่อ่านแล้วเรียน
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้
โอ้โห
ห้าแปด
ความวอลเปเปอร์อะ
แปลกละ เราไปจอดกับ
กูกูมานี่หน่อยกูมานี่หน่อยนี่นี่
ทำหน้าที่แล้ว
ขอปากกาหน่อยสิ
โอ้ยมันก็ติดไปร้อยอยู่อันนี้
<laughs> หน้าที่อะไร
ไม่คิดว่า
ใจเลย
ไม่คิดว่าเราเป็นอะไร ไม่ขอโทษที่มันนะ ถอดเลย
<laughs>
ได้เวลาแล้ว
ขาขายัง โอ้
โอ้
ขายังมันเขียนให้เราด้วย ตกลงเขียนยังอ่ะ
เหมือนเหมือนลองเช็คแล้วไม่
ไม่เจอใช่ไหม
หน้าดูใสขึ้นปะ
ลองเช็ค
เราจะรู้ได้ไงว่าโอมอันไหน
เราเขาหลอกมา
เขียนเลย
เพราะเราเขียนชื่อ
ฝากทิ้งหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เผา
ใครอยากมาต่อ
โอเค
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det